สวัสดีค่ะ ทุกคนคะครูทัสซี่นะคะ Dr. TAZZ EngStudio ค่ะ น้องๆ คนไหนที่อยู่มปลายแล้วคะ โดยเฉพาะน้องๆ ที่อยู่ม .6 นะคะ ที่กำลังจะสอบ A-Level นะคะ ในเดือนมีนาคมไม่ว่าจะเป็นของปีไหนก็ตามนะคะ แต่ว่าปีที่ครูทัสซี่อัดอยู่เป็นปี 2568 เพราะฉะนั้นน้องๆ ที่จะสอบในปี 2569 ฟังให้ดีแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ การจัดสอบ A-Level นะคะ จะสอบเนี่ยในช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะคะ โดยที่วันรับสมัครเนี่ยก็จะสมัครสอบในช่วงประมาณปลายๆมกรานะคะ จนถึงกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็สอบในช่วงมีนาคม ประกาศผลหลังสงกรานต์นะคะคร่าวๆประมาณนี้ในแต่ละปีนะคะ ก็ครูทัสซี่เนี่ยได้ทำหนังสือที่เป็น A-Level นะคะ วิชาภาษาอังกฤษขึ้นมาค่ะ เพราะว่ามีหลายๆคนนะคะ ก็ถามเข้ามาว่าครูทัสซี่มีหนังสือ มีเป็นแบบแนวข้อสอบ มีแบบฝึกหัดให้ทำหรือเปล่านะคะ ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะ ว่าการสอบภาษาอังกฤษ A-Level นั้นเนี่ยนะคะ ข้อสอบจริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมด 80 ข้อนะคะ เป็น multiple choice ทั้งหมด แล้วก็ให้เวลาทำประมาณ 90 นาทีนะคะ 80 ข้อเป็น multiple choice ทั้งหมด แล้วก็ให้เวลาทำประมาณ 90 นาทีนะ ทีนี้ใน 80 ข้อเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 3 section นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น part ในเรื่องของ listening speaking ก็คือเป็นพวกหมวด conversation นะคะ part ที่ 2 ก็จะเป็น part ในเรื่องของการอ่าน นะคะ เป็นพวกการอ่านพวกคำศัพท์ part ที่ 3 ก็เหมือนเป็น part writing อะไรพวกนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เคยทำแบบฝึกหัดเนี่ย ก็คงจะรู้ดีนะ แต่ละ part นะคะว่าเป็นอย่างไรนะ ข้อสอบจริงๆ 80 ข้อ แต่เล่มเนี่ยนะที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่ครูซี่ทำขึ้นมานั้นเนี่ยรวบรวมให้ถึง 766 ข้อเลยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างอ่ะง่ายๆเลย part สุดท้ายตั้งแต่ข้อเวลาใครก็ตามที่ทำข้อสอบเนี่ย ตั้งแต่ข้อ 76 จนถึงข้อ 80 อ่ะ มันจะเป็น part ที่เขาเรียกว่าเป็น paragraph organization มันจะมีแค่ 5 ข้อเองจริงๆแล้วอะข้อสอบจริงๆอ่ะ 76 ถึงข้อ 80 อ่ะ มันจะมี 5 ข้อที่เป็น paragraph organization คือจะมีประโยคมาให้ และให้เราเรียงลำดับอะไรเงี้ย ซึ่งข้อสอบจริง 5 ข้อ แต่ว่าครูซี่มีแบบฝึกหัดเฉพาะ part เนี้ยให้ถึง 50 ข้อนะ เพราะฉะนั้นในแต่ละ part ที่สอบครูซี่จะมีแบบฝึกหัดให้จำนวนที่มากกว่าข้อสอบจริงนะ รวมแล้วก็ประมาณ 766 ข้อคือจุใจมาก ที่สำคัญคือนะคะครูซี่ก็มีเฉลยด้วยนะคะ แล้วก็ใน part ที่ยาวมากๆครูซี่ก็จะมีแปลให้ด้วยเลย ไม่ว่าจะเป็น short dialogue long dialogue นะคะ ไม่ว่าจะเป็น reading ครูซี่มีแปลให้ด้วยทุกคน แล้วก็เฉลยหมดทุกข้อ สามารถดูตัวอย่างหนังสือก่อนได้เลยนะคะ ก่อนตัดสินใจจะซื้อบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ ใครก็ตามที่แบบว่าไม่ได้เรียนติวพิเศษ แล้วอยากจะซื้อหนังสือมาอ่านเองนะคะ สามารถซื้อเล่มนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่ 479 บาท ได้ไปถึง 766 ข้อพร้อมเฉลยและภาษาไทยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะจำหน่ายในรูปแบบ e-book นะ เพราะฉะนั้นน้องๆ คนไหนก็ตามที่มีแท็บเล็ตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนก็ตาม ก็สามารถที่จะขีดเขียนได้ลงไปใน e-book ด้วยเช่นกัน ครูซี่จำหน่ายผ่านนะคะ MEB Market นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อกันได้ที่ MEB Market ได้เลย ก็คือดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน MEB Market นะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ Apple หรือว่าใช้ Android ดาวน์โหลดเสร็จปั๊บ ก็อาจจะซื้อผ่านช่องทางนั้น ก็อาจจะสมัครโดยการใช้ Google Account ก็ได้นะคะ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนมันจะเข้าไปที่ชั้นวางหนังสือของในแอปของเราเลยนั่นเองแล้วก็อ่านได้เลยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ A-Level ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ บ๊ายบาย